บายบาย แต่แม่ไปยิมแล้วแม่มาเด้อ ไหนทำบายบาย บายบาย พูดนะพูดนะ เดี๋ยวแม่มา <laughs> เอาลูกชายไปกับ แฟนพี่น้อง เก็บสต็อกกำลังกาย
Vähän puolta. Niin puoltaa todennäköisesti se.
บ๊ายบาย สามีกัน อะไรกับเขาไปน้อง
Ainakin kun tulee paljon aikaa.
ตอนนี้เจ็บก็สิย่างไปยิมเนาะพี่น้อง เพราะว่าข้างนอกอากาศแบบ ครึ้มมากแล้วก็แบบมีหมอกแต่เช้านะจ๊ะ2-3 มื้อแล้วที่เจี๊ยบบ่ได้ไปยิมพี่น้อง ตั้งแต่วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ ไปดื่มบ้านพี่แอนกับพี่บุ๋ม <laughs> น้ำหนักขึ้นมา2 โล โอ้ my god เบียร์เนาะจ้ะ กินเบียร์แล้วน้ำหนักขึ้นไวไว ช่วงนี้เลยต้องงดไปก่อน แต่ใจเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง เนี่ย บรรยากาศแบบหมอกเยอะมาก หมอกแต่มื้อเช้า แต่ว่าที่แบบในกล้องมันอาจสิแนมบ่ค่อยเห็นเนาะจ้ะ กล้อง iPhone มัน คือว่าหยังนะ มันปรับแหม ปรับให้สว่างสว่างขึ้นเนาะจ้ะ หิมะแถวนี้ก็ละลายหมดแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่ ส่วนมากมีแต่ฝนเนาะจ้ะ ฝนตกหิมะเลยละลายหมดเลย ว่า เบิ่งพี่น้อง แนมไปมันสิเป็น เห็นบ่มันสิเป็นควันหมอก แม็กก็ยังบ่มานะจ๊ะ แม็กยังอยู่บ้านแม่ย่าอยู่ น้องหมาตัวสีดำแล้วก็น้องหมาตัวสีขาวก็ยังบ่ได้กลับมานะจ๊ะ ก็เลยช่วงนี้สิเป็นแบบ สามารถไปยิมได้อยู่ แฟนเลิกงานมาสิก็ดูแลลูกให้เจ้าก็ไป หรือบ่งั้นเจ้าก็อาศัยช่วงเช้าๆเนาะจ้ะ ย่างไป ตอนแรกก็ ว่าสิไปรับหมามื้อนี้แหละ ตอนแรกจะบอกแฟนนะถามว่า บ่ได้บอกสิถามเพิ่นว่า เฮาสิไปเอาน้องหมามามื้อใดตัวสีดำน่ะ แฟนว่าบ่แน่ใจเพราะว่าต้องถามแม่ย่าเบิ่งก่อนต้องถามแม่จั่งซี้ ว่าเพิ่นสิให้มาบ่ เพราะว่าถ้าสิไปรับน้องหมาเจ้าก็สิแบบเอาลูกชายไปไว้กับแม่ย่าสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็พากันแวะไปออกกำลังกายแล้วก็ ไปรับลูกชายนำก็เอาน้องหมามาพร้อมจั่งซี้นะ แต่ช่วงนี้แม่ย่าเลากำลังยุ่งๆนะจ๊ะ ยุ่งๆกับธุรกิจเลา เลาเปิดธุรกิจใหม่ เบิ่งพี่น้อง มื้อวานนั้นยังว่าแดดออก แดดแบบจ้าเลย มื้อนี้โอ้โห ไม่มีแดดเลย เจี๊ยบก็สิถ่ายแบบยาวไปยาวไปเนาะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนำ ขนาดคนถ่ารถไฟ เอ้ย รถไฟ คนถ่ารถบัสยังสิแนมบ่เห็นเนาะจ้ะ ที่จริงป้ายรถเมล์นี่ก็ไปได้พี่น้อง ไปยิมแหละ แต่ว่าต้องขึ้นอีกคนละฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็สิไปแบบว่ายุมโบนะจ๊ะ ยุมโบไปทางบ้านถวิล แต่ถ้าขึ้นฝั่งตรงข้ามก็สิแบบ ไปยิมแล้วก็ไปสถานีรถบัสนะจ๊ะ ศูนย์รวม แต่ว่ามันป้ายหนึ่งก่อนที่เจี๊ยบถ่ายมันก็สิมา 20 กว่านาทีพู้นน่ะ ถ้ากล้องมันขยับแบบว่าบ่ค่อยนิ่งก็ขออภัยหลายนะจ๊ะ ว่าเจี๊ยบก็บ่ได้เอาแบบซื้อไม้กันสั่นมานำพี่น้อง อาศัยว่าถือกล้องเอานะจ๊ะ ถึงแล้วจ้ะ กล้อง iPhone 15 เป็นจั่งใดดอก มันบ่คือ iPhone 13 ความรู้สึกเจี๊ยบเดะ ขนาดรถขี่ยังเห็นแต่ไฟเลยเนาะพี่น้อง นี่เด้ ถ้าเจี๊ยบสินั่งไปยิม เจี๊ยบนั่งรถสายนี่แหละ 572 นี่เด้พี่น้อง สนามอเนกประสงค์ สนามอเนกประสงค์ก็หิมะก็เริ่มละลายคือกันเนาะจ้ะ หิมะมันยังบ่ตกมา เจี๊ยบเบิ่งในไอ้พยากรณ์อากาศเขาว่าฝนสิตกอีก โอ้โห พี่น้อง หมอก เดินแบบนี้ต้องแบบระวังนะจ๊ะ เพราะว่าบางเทื่อรถเขาแนมบ่เห็นเรา ใส่เสื้อกันหนาวแบบหรือแจ็คเก็ตสีที่สว่างดีที่สุดนะจ๊ะ จะเป็นพวกแบบสีดอกสีดำจั่งซี้ มันแบบจั่งใดล่ะ บางเทื่อรถมันแนมบ่เห็นเนาะจ้ะ อู้ แนมไปไกลเห็นคนย่างสามสี่คน คือเทื่อไกลปานนี้จั่งสิแนมเห็นหน้าคนหรือแบบ เห็นคนชัดเด้อพี่น้อง อันนี้แบบ มันมัวไหม คนข้างหน้าเขาจูงน้องหมา จักยังแนมบ่อยู่ ตอนแรกนึกว่าเป็นลูก เดี๋ยวโอเคเนาะพี่น้อง เจ้าก็ได้มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแล้วจ้า บรรยากาศก่อนย่างไปออกกำลังกายเนาะจ้า ไปยิม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยจ้า บ๊ายบายพี่น้อง ไปเลยจ้า